Thailand Game Show Thailand Game Show Thailand Game Show เกมไฟคล้ายกับเกมคน มีชน มีชนะ มีแพ้ เริ่มเกมใหม่ ไม่แคร์
พี่สิครับ เคยเล่นยังฮะ
ยังครับ
Microsoft Kinect นี่ใหม่มากนะฮะ นะสแกนก่อนนะนี่ถ่ายจากหน้าเรามานี่ยืนให้ตรงจุดนะพี่ติ พี่ตินะเถิบนิดนึง พี่ติเถิบซ้ายหน่อยเถิบซ้ายหน่อยนิดนึงโอเคเอามาเดี๋ยวตัวไอคอนมาเราต้องปัดให้ได้นะฮะเพราะนี่มันเป็น Human Interface เราต้องปัดให้ออก เตรียมตัวนะพี่เตรียมตัวนะฮะไปเลย อ้าวบอสมาบอสมา ไอ้บอสหน้าคุ้นมาก พี่ดูบอสของผมดูบอสของผมโอ้ย อะไรเนี่ย
ผมชอบบอสมากเลยครับ
นี่มันติ๊กซีโร่นี่ เฮ้ยช่วยหน่อยพี่ติ๊กช่วยหน่อยโอ้ยเฮ้ย ฮะ You are the best เราแข่งดีกว่าครับไปเลย
ไปเลยครับ
คล้ายกับเกมคน มีชนมีชนะมีแพ้ เริ่มเกมใหม่ ไม่แคร์ Oh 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 you are the best ขยับมือ เปิดสมอง ตามองคือทุกสิ่ง ของไม่จริง ยิ่งกว่าจริง Oh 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 you are the best ทุกคนมีสิทธิ์จะลุ้นทุกคนมีสิทธิ์จะฝันทุกคนมีสิทธิ์จะมัน แชร์ คนมีสิทธิ์จะแชร์ Welcome you everywhere 2011 Thailand Game Show ลายกำแพงด้วยแทงหันษา ลงมา เป็นอาวุธ ใช้ทักษะ ไม่หยุด Oh, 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 you are the best ขยับมือคือเปิดสมอง ตามองคือทุกสิ่ง ของไม่จริง ยิ่งกว่าจริง Oh, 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 you are the best ทุกคนมีสิทธิ์จะลุ้นทุกคนมีสิทธิ์จะฝันทุกคนมีสิทธิ์จะมัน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 แชร์ทุกคนมีสิทธิ์จะแชร์ Welcome you everywhere 2011
พลังของอัศวินไม่คือที่ดาบหรือเสื้อของพลังของรถไม่ถึงเครื่องไม่ใช่บอกกระต่ายวิ่งเร็วยังไงเพชรเต่าวิ่งหยอกแค่มีพลังที่ใจจะได้ใจใส่ให้ดอดดอกเพราะที่ได้เมฆเหินเดินอากาศในมนุษย์ภาวะในงานสุดอากาศก้าวอีกขั้นไอ้ใจในกว่าต่อมาคือภาวะสู่จุดชัยชนะเจ้า
ทุกคนมีสิทธิ์จะลุ้นทุกคนมีสิทธิ์จะฝันทุกคนมีสิทธิ์จะมัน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 แชร์ทุกคนมีสิทธิ์จะแชร์ Welcome you everywhere 2011 Thailand Game
ชอบมากันลงมาพร้อมกับที่บอกอีกจอยสักทีจับประกาศในใจฉันนับพร้อมเกมในจอเล่นเกมชีวิตจับแค่มองไม่ดีเออพร้อมกันลุยบรรยากาศยังเสริม2011 Thailand Game Show WOO We are the best.
ทุกคนมีสิทธิ์จะฝันทุกคนมีสิทธิ์จะมันมันมันแชร์ทุกคนมีสิทธิ์จะแชร์
พลังต่อสู้ยังไม่หยุด
2011 Thailand Game Show
ขอเชิญศิลปินผู้สร้างสีสันในงาน
Are the best ขยับมือคือเปิดสมอง ตามองคือทุกสิ่ง ของไม่จริง ยิ่งกว่าจริง Oh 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 you are the best ลุ้นทุกคนมีสิทธิ์จะลุ้น ทุกคนมีสิทธิ์จะฝัน ทุกคนมีสิทธิ์จะมัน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 แชร์ทุกคนมีสิทธิ์จะแชร์ Welcome people everywhere 2011 Thailand Game Show ทำลายกำแพงด้วยแท งหันษา เอาความเร็วมาเป็นอาวุธ ใช้ทักษะ ไม่หยุด Oh, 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 you are the best ขยับมือคือเปิดสมอง ตามองคือทุกสิ่ง ของไม่จริง ยิ่งกว่าจริง Oh, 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 you are the best ลุ้นทุกคนมีสิทธิ์จะลุ้น ทุกคนมีสิทธิ์จะฝัน ทุกคนมีสิทธิ์จะมัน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 แชร์ทุกคนมีสิทธิ์จะแชร์ Welcome to from everywhere 2011 Thailand Game
โยพลังของอัศวินที่อยู่ที่ดาบหรือเสื้อเกราะพลังของรถมันอยู่ที่เครื่องไม่ใช่เบาะกระต่ายวิ่งเร็วยังอาจแพ้เต่าวิ่งเหยาะแค่มีพลังที่ใจชนะใสๆเห็นเหนาะเหนาะเหาะไม่ได้ไม่อาจเหินเดินอากาศแต่มนุษย์จะ power up ตัวเองด้วยการสูดอากาศก้าวอีกขั้นให้แต่เหนือกว่าอาตมะคือ power up สุดๆสู่จุดชัยชนะโย
ลุ้นทุกคนมีสิทธิ์จะลุ้น ทุกคนมีสิทธิ์จะฝัน ทุกคนมีสิทธิ์จะมัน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 แชร์ทุกคนมีสิทธิ์จะแชร์ Welcome to from everywhere 2011 Thailand Game Show
เข้ามาพร้อมกับคีย์บอร์ดหรือจอยสติ๊กจะประกาศในชัยชนะทั้งเกมในจอและเกมชีวิตจับตามองไว้ให้ดีอย่าเผลอพร้อมจะลุยกันทั้งงาน 2011 Thailand Game Show We are the best
ทุกคนมีสิทธิ์จะลุ้น ทุกคนมีสิทธิ์จะฝัน ทุกคนมีสิทธิ์จะมัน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 แชร์ทุกคนมีสิทธิ์จะแชร์ 2011 Thailand Game Show
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ KimmY TV นะครับ วันนี้เราอยู่ในบรรยากาศท้ายงานของ Thailand Game Show 2011 นะครับ ก็วันนี้ผมอยู่กับคุณสันติ
ครับยัง
โหลทองนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับบรรณาธิการที่สามคนนะครับวันนี้ดูไม่ค่อยเต็มตัวฮะเราไปกันเอง วันนี้ครับคุณสันติ
เนี่ยผมเตรียมตัวมาตั้งแต่เมื่อวานร้องเพลง
ครับสุดยอดเลยครับเอาละครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึง โดยรวมของภาพของบรรยากาศงาน Thailand Game Show นะครับ
ครับ
ในปีนี้นี่ต่างจากปีอื่นยังไงครับสำหรับการจัด3วันแล้ว
ปีนี้เราเพิ่มโซนซีเพิ่มบอลลูน นะครับ แล้วก็คอนเสิร์ตเราก็ใหญ่ขึ้นจากเดิมทีมีมาศิลปินมาไม่กี่คนปีนี้มาแบบเต็มสูบก็อย่างที่เห็นกันนะครับมัน บินไปเลยนะครับ แขกมากันไม่ได้ เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ค่ายเกมค่ายผู้ให้ประกอบการร้านค้าต่างๆมาใช้พื้นที่ที่เห็นอยู่รายล้อมด้านเนี้ยเต็มไปหมด แล้วก็ผู้เยี่ยมเข้าเยี่ยมชมงานก็เยอะกว่าทุกปีที่ผ่าน
แล้วคำถามต่อไปนะครับ แล้วสำหรับบูธ Compgamer นี่เราเตรียมตัวอะไรมาบ้างครับก่อนจะ
ไม่มีเลยครับ เราไม่ต้องการเตรียมอะไรเลย Compgamer เพราะว่าเราอยู่ในฐานะแม่งานเป็นผู้จัดงาน แต่ว่าตรงเนี้ยเราเอาไว้ส่งแขก เวลาเดินออกจากงานมาเหนื่อยๆมาเนี่ยก็มาบีบหัวใจซุกรับตุ๊กตาเราสักรอบหนึ่งเนี่ยเราแจกตุ๊กตาตรงนี้ให้ปลาเป้าเนี่ยครับ ที่เห็นเจ๊คนนี้กำลังซ้อมปลาอยู่เนี่ย เราปลาเป้าเสร็จปุ๊บก็เอาตุ๊กตาหมีไป
ค่ะเมื่อกี้ที่ผ่านมาเราเพิ่งผ่านการประกาศรางวัลของ Gamer Award ไป
คุณนี่เป็นคนแรกที่สัมภาษณ์รายการ Compgamer Award เป็นไงผมถามกลับแล้วกันรางวัลแต่ละรางวัลเนี่ยถูกใจไหม
ค่อนข้างถูกใจครับก็คือว่า
โอ้โห ช่องสาวสวย
รางวัลหลายรางวัลเขาค่อนข้างเก่ง ในส่วนของคำตอบ
ไม่มีค้านสายตานะ
ไม่มีภาษา สำหรับรางวัลของ Gamer นะครับคุณสันติคิดว่ามีอะไรที่ โดนใจตรงใจคุณสันติ
ก็ ผมตั้งใจกับรางวัลนี้มาก เพราะอยากจะให้มันเป็นอะไรที่บริสุทธิ์ยุติธรรมและเป็นกำลังใจกับคนในวงการเกม ผู้ใหญ่ใจดีหลาย ๆ ท่านที่ทุ่มเทให้กับตลาดเกมจัดงานใหญ่ๆร่วมกับเราอย่างเงี้ย เราอยากให้เขาได้รับรางวัลกันทุกคนเลยด้วยซ้ำแต่ว่า แจกทุกคนไม่รู้จะเอาทำไมใช่ไหมผมว่าใช่ไหมฮะ เจ้ารางวัลหนึ่งแล้วกัน แต่เชื่อผมสิอีกหน่อยอาจจะมีเห็นกว่ารีเช่นกวาดไป 7-8 รางวัลเลย ได้เลยเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าเขามีความรู้สึกว่า ทุ่มเทฮะทุ่มเทไม่ใช่ว่าจะช่วงชิงอะไรหรอกนะ
สุดท้ายนี้นะครับ อยากจะฝากอะไรถึง Thailand Game Show ที่อาจจะเกิดขึ้นในปีหน้า
ไม่อาจและเกิดขึ้นแน่นอน Thailand Game Show เราวางแผนไว้อีก5 ปีเลย ได้เรามีแผนสำหรับ Thailand Game Show ไป5 ปีแล้ว นะครับแล้วปีหน้าก็จะได้เห็นการปรับเปลี่ยน อีกเหมือนเดิม คือพวกเราอยู่ไม่สุขหรอก เราเห็นจุดบกพร่องของงานในปีนี้เรายอมรับมันไม่เคยปฏิเสธ แล้วเราก็จะทำมันต่อ
แน่นอนรับรองว่าทำต่อแน่ ก็วันนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับคุณสันติ โหลทองบรรณาธิการนิตยสาร
ครับ
Compgamer นะครับขอบคุณมากครับ
ยินดีครับน้อง
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สู้ๆ